โปเลโปเลโปลา เด็กน้อยยื่นสองแขนมา มือซ้าย ขวา ทำเป็นคลื่นทะเล คลื่นทะเลค่ะ กลับ ปลาวาฬว่ายน้ำเป็นฝอย ปลาวาฬว่ายน้ำเป็นฝอย ปลาเล็กปลาน้อยว่ายตามหลังมา ปลาวาฬนับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ใครตามหลังมา ปลาวาฬจัดตัว สวัสดีค่ะเด็กๆ สวัสดีค่ะท่านผู้ปกครอง มาเจอกับครูอิ๋วอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูอิ๋วมาชวนเด็กๆเล่นค่ะ เล่นอะไรนะ เล่นอะไรนะคะ เห็นไหมคะ เด็กๆจ๋า นี่คืออะไรคะ อะไรเอ่ย อะไรเอ่ย อะไรคะ เป็นก้อนสี่เหลี่ยมสี่เหลี่ยมแบบนี้ อะไรคะ ช่วยตอบหน่อย อ่า เก่งมากเลยค่ะ ดินน้ำมันออกเสียงกับครูอิ๋วค่ะ ดินน้ำมัน เอามาทำอะไรคะ เอามาทำอะไรคะ เราเอามาขยำขยำขยำแบบนี้ค่ะ เด็กๆแกะแล้วเอามาขยำเป็นก้อนเล็กๆเหมือนครูอิ๋วแบบนี้เลย เอามานวด ใช้ฝ่ามือเรานะคะ นวด ขยำเลย ขยำสองข้างเลยค่ะ ขยำทำไม ขยำให้มันนิ่ม เอาเข้าปากได้ไหมคะดินน้ำมัน ทานได้ไหมคะ สีสันเหมือนลูกกวาดเลย ทานได้ไหมคะ ไม่ได้นะคะ รับประทานไม่ได้ มันอันตราย มันไม่ใช่ของรับประทานนะคะ เด็กๆขา ขยำจนได้ที่แล้ว เอ๊ะ ครูอิ๋วไว้ขยำทำไมคะ นวดค่ะ ฝึกนวดกล้ามเนื้อมือมัดเล็กของเรานะคะ เตรียมความพร้อม บางคนยังไม่แข็งแรงเลยค่ะ เพราะไม่ได้ช่วยหยิบจับอะไร ไม่ได้ทำอะไรนะคะ มาขยำดินน้ำมันแบบนี้กันนะคะ แกะแล้วขยำเลยค่ะ วันนี้ครูอิ๋วให้ทำอะไรอ่ะ มานั่งขยำอยู่ ปั้นบัวลอยหรือเปล่าคะ ไม่ใช่ค่ะ เด็กๆขา วันนี้เรามาทบทวนตัวเลขหนึ่งถึงห้า หนึ่งถึงห้า ลืมกันหรือยังคะ เรียนเยอะเกินนะคะ อาจจะลืมแล้วก็ได้นะ เลขอะไรคะ ตอบครูอิ๋วหน่อยแล้ว เลขหนึ่งเสาธง แหม เด็กๆยังจำได้อยู่ขอบคุณค่ะ ชื่นใจที่สุดเลย เลขอะไรคะเด็กๆช่วยตอบด้วยค่ะน้องปีเตอร์คะ น้องพราวน้องอลินน้องนโม น้องนิต้าจ๋าเลขอะไรคะ เลขสองเหมือนเป็ด เหมือนเป็ดกาบกาบไหมคะเลขสองเหมือนเป็ดค่ะเก่งมากค่ะเด็กๆเลขอะไรคะ ติ๊กตอกติ๊กตอกเลขอะไรคะเลขสาม มีหยักตรงกลาง อีกครั้งค่ะเลขสามมีหยักตรงกลาง เลขอะไรคะ เลขอะไรเอ่ยเลขสี่ใช่ไหมคะเก่งมากค่ะเลขสี่เก้าอี้ขาหักค่ะ เลขสี่เก้าอี้ขาหัก อ่า ต่อไปค่ะเลขอะไรคะ เลขห้า เลขห้ามีมีอะไรนะคะ มีหลังคาเก่งมากค่ะเด็กๆคะ หนึ่งสองสามสี่ห้าวันนี้ครูอิ๋วมาทบทวนแล้ว แต่ครูอิ๋วมาให้เด็กๆเล่นด้วยค่ะเอาดินน้ำมันมาเล่นค่ะวันนี้ เรามาระบายอารมณ์ด้วยการเล่นดินน้ำมันกันเลยค่ะเขียนเหนื่อยและ เมื่อยมือและเอาดินน้ำมันมาขยำค่ะเด็กๆจ๋าตัวเลขแรกที่เราจะปั้นกันก็คือ ตัวเลขหนึ่งค่ะ แบบนี้เลยเอาแบบมาดูได้ค่ะเด็กๆจ๋าเอาแบบมาดูได้ตั้งข้างๆได้เลยขยำดินน้ำมันจนนิ่มแบบนี้แล้วนะคะ อ่า ทำยังไงคะ เอากระดานมาตั้งได้เลยค่ะแล้วแต่ลูกเลยว่าจะใช้อะไรรองนะคะ กดดินน้ำมันลงไปค่ะเอาเล็กๆก็ได้ค่ะคุณเอาใหญ่เกินนะคะ ปั้นไปค่ะนวดนวดลงไปค่ะ ทำเป็นเส้นๆนะคะให้ท่านผู้ปกครองช่วยเหลือได้นะคะช่วยให้ดินน้ำมันเล็กลงได้นะคะ ช่วยการเล่นด้วยกันได้นะคะอันนี้เป็นกิจกรรมในครอบครัวได้นะคะท่านผู้ปกครองขาดูแลเด็กๆได้นะคะระวังเรื่องเดียวคืออย่าให้เอาเข้าปากนะคะเพราะมันสีสันสวยงามหน่อยบางทีเพลินๆชิมหน่อยดีกว่าไม่ได้นะคะชิมไม่ได้นะคะแหมเลขหนึ่งกำลังจะมาค่ะเลขหนึ่งอะไรนะ เลขหนึ่งอะไรนะคะเด็กๆคะ ลืมละ ช่วยบอกคุณอยู่หน่อยเร็วเลขหนึ่งอะไรคะ เลขหนึ่งขอบคุณค่ะเลขหนึ่งเสาธงค่ะเป็นเสาธงไหมคะ ดูค่ะคุณแปะให้ดูดีกว่า จับหน่อย เป็นเลขหนึ่งไหมคะว้าวสีสวยงามเลยค่ะเกือบพาสเทลแล้วต่อไปค่ะเลขอะไรคะ เลขอะไรคะเด็กๆจ๋า เลขอะไรคะ เลขสองเหมือนเป็ด มาดูค่ะ ว่ามันเหมือนเป็ดจริงหรือเปล่า อืมดึงดินน้ำมันเล็กๆพอค่ะ ทำเหมือนเดิมค่ะ ใช้แรงหน่อยเห็นไหมคะ ใช้กล้ามเนื้อมือมัดเล็กมัดใหญ่เลย ใช้แรงหน่อย ม้วนๆลงไปค่ะ คลึงคลึงคลึงมันลงไปค่ะ ท่านผู้ปกครองค่ะเหมือนเดิมนะคะ ท่านสามารถช่วยเด็กๆได้นะคะ เป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกันในครอบครัวได้เลยนะคะ อ่า ต่อไปเลขอะไรคะ เลขสองค่ะ เอาหัวมันมาก่อนค่ะ หัวมันมาก่อนค่ะ อ่า เหมือนครูอิ๋วเลย เลขสอง หางขึ้นไปปุ๊บ ว้าว สวยจังเลยค่ะ ของครูอิ๋วสวยมากเลย สวยจริงๆเลยค่ะ สวยไหมคะ เลขสอง เลขสองค่ะ ตึงๆ ว้าว สวยค่ะ ต่อไปเลขอะไรคะเด็กๆคะ เลขอะไรคะ เลขสาม อืม อยู่ไหนนะ มีอยากตรงกลาง นี่ค่ะ เลขสาม มาแล้วค่ะ มาเร็ว กลึงดินน้ำมันเหมือนเดิมนะคะ อย่าเพลินจนเอาเข้าปากนะคะ เด็กๆค่ะ ไม่ได้นะคะ อันตรายนะ มันไม่ใช่ของกินนะคะ สีสวยๆ มาลูกกวาดแบบนี้ แอบชิมดีกว่า ชิมไม่ได้นะจ๊ะ ชิมไม่ได้เลยค่ะ เลขสามเส้นจะยาวๆหน่อยนะคะ เพราะมันมีหยักตรงกลางค่ะ เลขสามมีหยักตรงกลาง อืม สวยจังเลย เลขสามค่ะ ปึ๊ก โอเค ต่อไปค่ะ เลขสี่ เก้าอี้ขาหักค่ะ มาทำเลขสี่กันดีกว่าค่ะ เหมือนเดิมเลยค่ะ แต่เลขสี่นี้เราทำสองเส้นนะคะ เหมือนเดิมแล้วค่ะ เราใช้กล้ามเนื้อมัดใหญ่เลยค่ะ เด็กๆค่ะ ทำเลขสี่ค่ะ กระดาษให้มันยาวๆหน่อยค่ะ เลขสี่ค่ะ ตั้งเลยค่ะ เลขสี่ค่ะ เลขสี่ขาอยู่ตรงไหน เลขสี่ค่ะ เลขสี่มาเลยค่ะ เด็กๆค่ะ ช่วยกันค่ะ ท่านผู้ปกครองค่ะ สามารถช่วยได้นะคะ แต่ว่าส่วนใหญ่แล้วให้เด็กๆทำเองนะคะ ให้มีส่วนร่วมในการคลึงดินน้ำมัน ขยำดินน้ำมันเอง เลขสี่สวยจังเลยค่ะ เลขสี่สวยจังเลยค่ะ ต่อไปเลขสุดท้ายก็คือเลขห้า มีหลังคาค่ะ อืม ดึงดินน้ำมันหน่อย เหมือนเดิมเลยค่ะเด็กๆคะ เลขห้ามีหลังคานะคะ เลขห้าเนี่ยเราจะใช้ดินน้ำมันเยอะหน่อย นวดนวดไปค่ะ ทำให้มันเป็นเส้นๆไปค่ะ ใจเย็นๆนะคะ เราได้ใช้กล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่ ให้มันแข็งแรงนะคะ อืม ของครูอิ๋วจะทำเลขห้าแล้วนะ ใส่ไปค่ะ ใส่ไปค่ะ เอ๊ะ ขาดอะไรคะเด็กๆคะ ขาดหลังคาค่ะ หลังคานิดนึง อ่า เอาหลังคาหน่อย ใกล้แล้ว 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 เป็นกำลังใจให้หน่อยค่ะ ใกล้แล้ว ใกล้เสร็จแล้ว อืม มาแล้วค่ะ หลังคาของเลขห้า สวยยังคะเนี่ย อืม สวยแล้ว โอเคค่ะ เลขห้ามีหลังคาของครูอิ๋วนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ง่ายๆมากเลยใช่ไหมคะเด็กๆคะ ไปฝึกทำกันนะคะ ฝึกนวดดินน้ำมันนะคะ ให้กล้ามเนื้อมัดเล็กมัดใหญ่แข็งแรงนะคะ แล้วเป็นกิจกรรมที่ทำร่วมกันในครอบครัวได้เลยนะคะ ทำเสร็จแล้วถ่ายภาพส่งมาในกลุ่มไลน์ให้ครูอิ๋วดูหน่อยนะคะ ว่าเลขด้วยดินน้ำมันของเด็กๆเนี่ยจะสวยงามเหมือนของครูอิ๋วไหม อันนี้ครูอิ๋วไปรอเด็กๆดีกว่าค่ะ รอชมเลขหนึ่งถึงห้าด้วยดินน้ำมันของเด็กๆแล้ว สวัสดีค่ะ